ทที่เจถึง11อิติปิโสพระขวาอราหังสมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตโรภุติสธรรมาสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธพระขวาติสวาขาโตพระวตาธโมสันทิทโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนเพระเขาว่าตัวสาวกสังโฆชุปฏ no ิปันโนเพระเขาว่าตัวสาวกสังโฆยายญาปฏิปันโนเพระเขาว่าตัวสาวกสังโฆสามีจีปฏิปันโนเพระเขาว่าตัวสาวกสังโฆยาที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคะลาเอสะเพระเขาว่าตัวสาวกสังโฆอ้หุเนโยปาหุเนโยทักคิเนโยอัญเชลีกัลนีโยอนุตรังปุญญะเขตตังโลกัสสาติจินดามณีปยังมันดัง ยสังทาสังโกนางอุบาสันตีสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะพูตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโพเสธีกินจิเทโวเยสักโกปัจชัางทัศบิงกินเนวาทัตาปียังกันตังสาริปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนะเยมณีจินดาปิยังจัทนางสัพเพชนะพระหูชนะปียังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนะโสธินานัสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสเมตุเตสักกัตวาธรรมะรัตนังโอสถังอุตมังวรังปะริลาหูปัสมัยนังธรรมะเตเชนสโสธินานัสันตุปัทวาสัพ สัพเพพระยาวูปัสเมตุเตสก,กัตตวาสังฆารตนางโอสถังอุตบางวรางอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสธนะินานัสสตุปัทวาสัพเพโลคาวูปัสเมตุเตันที่อิติปิโสพร,าาระควาอรหังสมาสัมพุโทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูวนุตโรปุริสธรรมสาราธิสัทธาเทวมนุษย์นางพุโทโธพระควาติ สวาขาโต้พระคัมภตาธโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณิโกปจัจจตังเวทิตาโพวินโูหีติสุปฏิปันโนพะพระคัมภีตาสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนพะพระคัมภีตาสาวกะสังโฆญายาปฏิปันโนพะพระคัมภีตาสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนพะพระคัมภีตาสาวกะสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐาปุริสป,ปุคลาเอสาพระว,วัตโตสาวากสังโฆอ,า,อ ο, าวเนโยปาุเนโยทักิเนโยอัญชลีกะระณีโย ο, อนุตตรังปุญยาเขตตังโลกัสสาติจินยะจินดามณีปิยมันดังยสังทาสังโกนางอุปสันติสเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวามังโปสัตถุนสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโพเสธีกินจิเทโวเยสกโกปัชชลัสมิงกินเนวา ัตาปิยังกัตตังสาริปุตโตะวัตตุเมสิทธิลาพังชน,นะเยนยมณีจินดาปียังจะทานางสัพเพชนาพระหมูชนาปียังมะมะสักกตวาพุทธรัตนงังอุสถังอุตมังวะังเหตังเทวะมนุษยานางพุทธเตเชนะโสธินานัสสันตุปทวะสัพเพทุขาวุปสเมตุเตสักกตวาธรรมรัตนงังอุสถันอุตมังวะังปะลิ ลาหุปสามานังธรรมเตเชนะโสธินาน,นสันตุปัทวาสัภะสัพเพพยาวูปะสเสมตุเตสกตวาสังฆารตนางอุสถารอุตมังวรังอาหุเนยยังบาวหุเนยยังสังฆเตเชนะโสธินาน,นสันตุปัทวาสพภาสนานสสาพโลคาวูปะสเสมตุเต อิติปิโสภควาอราหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตโตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ <c oughs> สวากขาโตภควพุธตาธม,มสันทิตโกกาลิโก,ก,โกเอหิบาสศิโกโอปันะิโ,โกปจัตตังเวทิตาโพวินญูหิติสุปฏิปันโนภควโตาสาวะกัสสังโฆชุปฏิปันโนภควโตาสาวกัสสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกัสสังโฆ สามีจิปฏิปันโนพระเขาว่าโตสาวกสังโคยะที่ทางจัตตาริปุลสายุคานิอัฏฐานปุริสปุขลาเอสาพระเขาว่าโตสาวกสังโคอาหุเนโย ο, ปาหุเนโย ο, ทักขิเนโย ο, อัญชลีกัรนีโย ο, อุตอนุตตะรังปุญญาเขตตังโลก,กัสสาติ จินดามณีปียังมันดงังใสังทาสังกโกนางอุปสัสติสเนหังพันตาปิตาวะอรหังปะโพตันจากมหาราชาตะวังปังโม,โมสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเสธิกินจิเทโวเยสกโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทตาปียังกันต,า,า,งนตา,างสาริปุตโตพระวันตุมเมสิทธิลาพังชนะนนเยมณีจินดาปียังจะทนางสัพเพชนะพระหูชนาปียังมะมะ สังกัตวาพุทธรัตนังโอสถัอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตชนะโสธินานสานตุปปัตถวาสัพเพทุกขาวูปะสมินตุเตสักกตวาธรรมะรัตนังโอสถังอุตมังวรังปะลีลาหูปัสมานังธรรมเตชนะโสธินานสานตุปัตถวาสัพเพ พยาวูปะเสมตุเตสักกตวาสังขารตางอุตสถังอุอตบังวารางอาหุเนยยังปะหุเนยยางสังฆาเตเชนะโสทินาสันานาสันตุบัทวาสัพเพโลคาวูปะเสมตุเต